สวัสดีครับเพื่อนๆผมหัว Only Thailand นะครับ อยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้อากาศยามเช้าวันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ วันนี้ผมมาคันเดียวนะ แต่ว่าจะมาทำอะไรอ่ะผมยังไม่ได้บอกนะ แต่ว่าเราว่าจะไปกินปลานะ ไปปิ้งปลาไปตกปลาไปปิ้งปลานะ คือนัดน้องๆไว้อยู่กันนี้นะครับ ผมดูอากาศยามเช้านะครับ ที่เขื่อนลำตะคองเป็นไง นี่ครับผม สุดๆนะครับ ตรงนี้ก็คือมิตรภาพสายเก่าที่ผมยืนอยู่นะ ตอนนั้นก็คือลงไปในน้ำเลยนะครับ ส่วนอ่าฝั่งตรงตรงด้านนี้นะ ด้านนี้มันก็จะไปอ่าทางปากช่องนะ หรือว่าท่างอยนะ คือเส้นนี้มันจะไปท่างอยนะครับผม ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น น้ำนะ คือที่เขาหาปลากันนะ คือตอนนี้ตอนเช้าก็หาปลากันเยอะนะเพื่อนๆ เยอะมากเลย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย หลักๆเลยก็คือ เจ้าคันนี้ฮะ Super Cub นะครับคันนี้ผมก็เอาขับออกทริปเรื่อยๆนะ คือต้องบอกว่าประโยชน์ใช้สอยเขาเยอะเลยนะ ตะกร้าหน้าใหญ่มากแล้วมีตะกร้าในก็ใส่ของใส่นงใส่น้ำได้นะ ส่วนตะแกรงหลังนี่ก็คือเอาไว้บรรทุกของได้นะเพื่อนๆ สุดยอดแล้วคันนี้ผมขับออกทริปประจำนะครับผมไปเดี๋ยวเราดูกันครับว่า ผมจะพาไปไปที่ไหนฮะหรือไปทำอะไรกันนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ วันนี้ผมมาคันเดียวนะ มาคันเดียวแล้วคนเดียวด้วย <laughs> แล้วก็ว่านัดน้องๆไว้ว่า เขาอยู่ที่นี่แหละ เขาจะตกปลานะ ไปหาตกปลากระสูบนะไปตกปลากระสูบแล้วก็คือเอามาทอดเอามาปิ้ง หรือมาเผาหรือจะมาทำอะไรกินกันเนี่ยก็คือเอากันง่ายๆก็คือ วิถีคือ เขาหาปลาอยู่กันนี้อยู่อยู่หลักๆแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆนะครับ เราจะมาดำน้ำยิงปลาในเขื่อนลำตะคองนะครับ รอให้มันโควิดหายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับผม ครับเมื่อกี้ผมก็ <laughs> นกเขาอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ขับมาถ่ายใกล้ๆนะแล้วนกมันแตกไปเลยนะแล้วมันก็บินเขาก็บินไปทางนู้นแหละเขาก็บินไปหากินเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นครับ ส่วนอ่าทางนี้เขาก็ หาปลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถามว่าหาปลาเยอะไหม คือมันเป็นวิถีอะต้องบอกว่าเขาเป็นวิถีชีวิตของเขาว่าเขาหาปลากันนะฮะฝั่งนู้นก็มีครับ นู่นนะฮะ ไม่รู้จะเพื่อนจะเห็นว่าเขาหาปลากันเรื่อยๆเลยนะ ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้แหละครับไปเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีอะไร น่าติดตามชมดูอีกทีครับไปจะเจอกัน ครับเพื่อนๆนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนลำตะคองแล้วนะ <laughs> ก็ถือว่าลมแรงมากเลยนะ ดูดิครับเพื่อนๆดูจากกระแสสายน้ำ อ่าฮะ คือต้องบอกว่าอ่าลมแรงคือถ้าลมแรงเป็นผลไหมมันผมผมก็ตกปลาไม่เป็นละแต่เขาบอกว่าถ้าลมแรงอ่ะ มันจะตีปลายากนะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันถ้าลมแรงมันจะมันมันจะตีปลายากเหมือนกัน ก็เห็นรักพูดนะ ถามว่าอากาศตอนนี้ก็โอ้โหถือว่าลมเย็นนะ ก็ตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้วล่ะ อากาศก็ยังได้อยู่นะ ถือว่าลมแรงนะ ถือว่าลมแรงดูครับดูจากน้ำนะครับ อู้เนี่ยครับบรรยากาศ ครับ แล้วก็ สายมอเตอร์เวย์นะ ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆ พอดีวันนี้ น้องก็จะพามาตกปลาเล่นๆนะก็คือขับรถมาแล้วก็จะมาดูน้องก็ตกปลา ประมาณนี้แหละครับก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์มานะ วันนี้ขับมามาคันเดียวแล้วก็มามารับน้องแล้วก็น้องก็ รถมันจอดไกลฮะต้องเอารถเข้ามาจอดข้างล่างหน่อยนะเพราะว่าเราต้องไป ไปข้างในอีกไปอีกไกลอยู่นะเดินไปต้องรถรถมันสุดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ ประมาณนี้ลักเอาขึ้นไปตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย เนี่ย <laughs> ยางมันเล็ก <laughs> ยางยางสองร้อยลงมานู่นได้เลยขึ้นมานู่นได้นะลักไปได้อยู่โหสายโทลิ่งกว่าอะไรครับ นี่ครับบึกบึกทนนะครับผมโอ้โห Super Cub แน่นอนครับคันนี้ ลุยได้ทุกที่นะ ต้องบอกว่าลุยได้ทุกที่เลย ไปครับยาวๆครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในทีนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ไป รถเราก็จอดแล้ววันนี้เราก็มีสัมภาระง่ายๆก็แค่มีน้ำเนาะ มา
น้ำอย่างเดียวเราอยู่ได้
น้ำก็อยู่ได้นะลากบอกไปแล้วเราเดินกันไปดูนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ อะไรนะ โอ้ฮะใช่ถ้ารถยนต์มาเนี่ยจอดไกลเลยล่ะ <laughs> ดีนะเอามอไซค์แต่ว่าปกติผมก็ชอบขับมอไซค์อยู่แล้วนะ คือหลักๆชอบขับมอไซค์อยู่แล้วครับผมสไตล์ขับมอไซค์ถึงไหนถึงกันแล้วครับผมเพื่อนๆ โอ้ เดินยาวครับ เดินกันยาวๆก็เดินมาไกลเหมือนกันนะ <coughs> โอ้ต้องบอกว่าวางหลายคันเลยนะเนี่ย วู้ ไอ้นี่คนเดียวใช้หกคันเลยเหรอพี่ ไอ้นี่ถือว่าน้อยหรือมาก น้อยเหรอ <laughs> โอ้เดี๋ยวครับมาคนเดียวแล้วแต่หกคันนะคือ คือต้องบอกว่าธรรมชาตินะ ถามว่าได้ไหมก็ได้แล้วที่ผมมองดูนะก็อยู่ในนั้นน้ำตา ไม่ได้ลงไปดูนะเอาแค่หลักๆคือดูตรงนี้กันง่ายๆก่อนนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าลมแรงนะไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะ คือต้องเอาทำที่พักนะฮะเพราะว่า ต้องบอกว่าคน ชอบตกปลานะยังไงก็ถึงไหนถึงกันแล้วครับเพื่อนๆส่วนลักจะไปตกตรงไหนก็รอดูกันนะครับ ลักไปตรงไหน อ้าวไปไป
โอ้ใครจะนับแบบ
<laughs> โอเคเฮ้ยรักอันนี้เขาเขาตกใช้เหยื่อใช่ป่ะ แต่แต่ของรักใช้เหยื่อไหม อ๋อไม่ต้องใช้เหยื่อนะรักบอกว่าเซียนเซียนใช่ไหม รักบอกว่าเซียนหรือเปล่า วัดดวงนะ อ่าคือถ้าบอกว่าธรรมชาติต้องวัดดวงเลยใช่ป่ะ ครับดูกันนะครับว่าวันนี้พี่รัก จะประสบความสำเร็จหรือไม่ กับการ จะต้องควักตังค์ไปซื้อปลามาเผากินหรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> ก็ดูกันยาวๆครับมีที่ตกเยอะแยะเลยนะไปดูกันยาวๆครับ นี่ก็ผีเสื้อนะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นมาโอ้เยอะแยะจริงจังเลย ไอ้ต้องถามว่าไอ้ไม้ไผ่เนี่ยใครคนสร้างอ่ะ ใครทำหรือว่ารักหรือใคร อ๋อรักเป็นคนทำใช่ไหม อ๋อไปต้องเก็บใหม่ใช่ไหม นี่ครับโอ้ เฮ้ย ต้องบอกว่านี่คือลมแรงเลยใช่ไหม เอาละละก็โยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ฟังเสียงนะไม่ไม่เอาเหยื่อล่อเลยนะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย หลอกลวงปลาครับ ลมแรง <laughs> ต้องบอกว่าลมแรงมากนะครับ โอ้ ส่วนทางนู้นนะที่เราเห็นนะฮะตรงนั้นเขาก็ไปรางรถไฟนะไปทางรถไฟ รางรถไฟฮะที่วิ่งมาจากอ่าตัวโคราชนะวิ่งเข้ามาโคราชเนี่ยฮะเขาก็จะผ่านเส้นนี้แหละ ไปที่มันจะวิ่งไปทางอ่าปากช่องนะครับเส้นนี้ก็จะวิ่งไปทางปากช่องไปทางท่างอยฮะส่วนมาเช้าที่ผมไปผมไปอยู่ตรงฝั่งนู้นแหละ อันนี้ปลาอะไร
ถูกครับ
อ๋ออีโซครับอันนี้มันตกนานยังไง
เพิ่งมาได้ไม่สักพักเนี่ยครับ
นะอ๋ออันนี้อยู่ที่นี่เนี่ย
ผมอยู่ลาดปลาขาวครับ
อ๋อลายบัวขาวอันนี้กลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็จะลองตีไปเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเคครับพี่ก็ได้ปลาแล้วหนึ่งตัวนะ <laughs> อันนี้ตีเหยื่อปลอมใช่ป่ะ อ๋อครับได้แล้วครับ ส่วนน้องรักก็ยังไม่ได้นะ <laughs> ครับ นี่ก็มาดูพี่เขานะ ที่พี่เขา อันนี้คืองมหอยอะไรพี่
เอาหอยทราย
ฮะ หอย หอยลาย
หอยทราย
หอยทราย อ๋อ พี่เขางมหอยทรายนะ ไม่รู้ <laughs> หน้าตาเป็นไงนะ ผมยังไม่เคยเห็นนะ พี่ๆก็ลงไปแล้วนะสองคนเมื่อกี้
อ่า แบบแบบเนี้ยหอยทราย
หอย หอยทรายเป็นไงพี่ หน้าตาเป็นไง ผมไม่เคย
แบบเนี้ย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกหอย หอยทรายใช่ป่ะ อ๋อ อันนี้คือเอาไปขายหรือไปกินพี่อย่างเงี้ย
เอา ไปผัดกินนะ
อ๋อไปผัดกินใช่ไหมอ๋อ ครับครับอ่าเดี๋ยวดูพี่เขานะ พี่เขาก็จะงมไปเลยนะหอยทรายนะ งมไปแล้วครับ ลงมาปุ๊บลงงมเลยนะ <laughs> ไปแล้ว คือต้องบอกว่าเพื่อนๆนะ พี่เขามาสามคนนะ ก็มาลงจับหอยทรายนะ ก็คือลงไปดำเลยนะครับ ลงไปดำเขาเขาก็มีแว่นหน้ากากของเขานะ ใส่แว่นแล้วลงไปดำ ประมาณนั้นครับเพื่อนๆ ส่วนผมไม่ได้ลงไปนะ เดี๋ยวก็รอดูตอนที่เขาเอาขึ้นมานะเพื่อนๆ อ่า คือมันเป็นวิถีของเขานะ คือเขาบอกว่าเขาหาทุกวันแหละ ว่างจากการทำไร่ทำสวนเขาก็จะมา หาหอย เอาไปไปทำกินครับ เอาไม่ได้ขายนะเขาพี่ก็บอกไม่ได้ขายนะ คือทำกินครับผมเพื่อนๆ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ ก็ คือต้องบอกว่า รักเขาก็ไปตกปลาตรงนั้นนะฮะ ส่วนผมก็มานั่งรอ ก็รอดูพี่เขาหาปลาหรืองมหอยไปไปไปเรื่อยนะ ส่วนผมก็เที่ยงแล้วผมชวนน้องเขาจะกินข้าวเขาบอกให้กินก่อนนะ แต่กินข้าวของผมอ่ะก็คือ ผมไม่ได้เอาข้าวของ <laughs> ผมเอาของเจ้าอเมริกันมานะ คือเนี่ยฮะ คือง่ายๆนะ ผมพกของอเมริกันมาฮะ ก็เดี๋ยวผมต้องอุ่นก่อน ก็ใส่น้ำนะฮะ ประมาณนี้ ก็ใส่น้ำก็มีขีดบอกเขานะเพื่อนๆ เราก็ใส่ไปเลยครับผม นี่ฮะ ก็ใส่น้ำก็ก็ พับถุงนะฮะ พับถุง แล้วก็เขย่านะ เพื่อให้อ่าแผ่นเคมีกับน้ำมัน เปิดเกิดปฏิกิริยาความร้อนนะ เขย่าเขย่ากันครับผม แล้วก็เอา อาหารนะเข้ามาเงี้ย ความร้อนมันเริ่มมาแล้ว เริ่มร้อน อุ้ยร้อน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  อ่าเดี๋ยวผมก็ จะยัดลงกล่องกัน โอ้ร้อนร้อนร้อนจริงครับเพื่อนๆ ร้อนมือเลยแหละ ถามว่าร้อนแดด แดดก็ร้อนนะ แต่อันนี้ร้อนกว่าเมื่อกี้ โอ้ยมันเหมือนน้ำต้มเลยแหละ โอ้ร้อนจัง ครับเพื่อนๆเอ่อนี่ก็ อาหารของอเมริกันนะก็เวฟ เอ่ออุ่นความร้อนแล้วนะถือว่าร้อนมากเลยแหละ ร้อนร้อนเดี๋ยวผมจะกินแล้วล่ะ นะฮะ ก็คือเห็นเขาเขียนว่า chicken นะ ก็เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแหละ ครับ เนี่ยเดี๋ยวแกะก่อน โอ้โหอ๋อเป็นข้าว อืมเป็นข้าวนะ นะเพื่อนๆ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ นี่นะ เป็นข้าวเลยครับเพื่อนๆนี่นะ โอ้มัน มันก็ รู้มันมีไก่นะมีข้าวโพดนะที่ผมเห็นนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ ร้อนร้อนร้อน อืม อืม ก็เห็นมีมะเขือเทศด้วยนะ เพื่อนๆ แต่พี่เขาก็งมหอยอยู่นะ คืองม หอยทรายนะ เห็นพี่ เดี๋ยวรอให้เขางมมาให้ได้ก่อนนะผมจะให้ดูว่า เจ้าตัวเอ่อหน้าตาของหอยทรายเป็นไง ส่วนผมก็กินข้าวเที่ยงนะครับ นี่ฮะ อืม มาแล้วครับในที่สุดก็เป็นจริงนะ ต้องบอกว่าพี่รักเอาจนได้เลยนะ อันนี้คือปลากระสูบใช่ป่ะ อ๋อกระสูบนะ พี่รักเขาบอกว่าปลากระสูบอันนี้ เพิ่งได้ใช่ไหม อ๋อ คือพี่รักบอกว่าไอปลากระสูบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าปลาปลาใจสอใช่ป่ะ คือต้องบอกว่าพอมันขึ้นจากผิวน้ำแป๊บเดียวเขาก็เสีย หรือเปล่า อ๋อครับ อ๋อแสดงว่าเพิ่งได้นะเพิ่งได้นะ มาแล้วรักฝนเอ๋ยฝนฝนฝน นะ มาแล้วครับฝั่งนู้นมืดตึ๊บแล้ว
พายุก็เข้านะ
<laughs> ได้ไหมพี่
โอ้พอได้ครับ
นะขอถ่ายหน่อยนะ
มื้อเย็นมื้อเย็น
มื้อเย็นอันนี้หอยอะไรพี่ที่พี่จับน่ะ
อันนี้คือหอย เป็นจะเป็นหอยนกเขา
หอยนกเขาใช่ไหม
อ่าแยกมาแล้วอันนี้เป็นหอยนกเขา
โอ้อันนี้ถือว่าได้หลายไหมโอ้
ก็โอเคไป
โหไอ้นี้
แต่ตัวนี้จะเป็นหอย หอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บใช่ไหมพี่
ตัวใหญ่มากเลย หอยจุ๊บ
โอ้ไอ้นี่พี่เอาไปขายหรือไปกินเนี่ย
เอาไปกิน
เอาไปกิน <laughs> ไอ้นี่
<laughs> มื้อเย็นครับนี่มื้อเย็นยุคโควิดครับ
มื้อเย็น ยุคโควิดใช่
ของท่านประยุทธ์
<laughs> ของพี่หาประจำใช่ไหมพี่
ก็ว่างๆจากงานก็มาหากัน
อ๋อพี่พี่พี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้เนี่ย
อยู่ปากทางเนี่ยลำตะคอง
อ๋อปากทางโอ้โหได้เยอะนะเนี่ยอันนี้เลิกหายังหรือพอแล้วเนี่ย
เออ ก็ได้ครับ ก็คงจะพอละ พอกินถ้าหาขายก็น่าจะนาน <laughs> นู่นเนี่ยโซนนู้นน่ะเลี้ยงหน้ากระดานมาเป็นสิบเลยเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อกำลังเรียงมาเลยใช่ไหม
เออเป็นสิบเลยอันนั้นก็หาขาย
อ๋อ ครับผมพี่
ผมเอาเป็นอาหารเช้ามั่งเย็นเนาะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหดูได้เยอะเลยนะ
โอเคครับผม
ถือว่าเยอะมากเลย <laughs> เยอะจริงๆแล้วเราล่ะ ว่าไงพี่รัก
เดี๋ยวเราเหรอ เราปล่อยมันก่อน
<laughs>
คนมันเล่นน้ำเยอะต้องปล่อยมันก่อน
ดูนะต้องมืดมืดมาแล้วนะมืดทิวมืดมาแล้วนะ มันจะตกไหมเนี่ย น่าจะ
บรรยากาศแบบนี้สูสี
ไม่ดูดิตรงนั้นมันมาแล้วนะฝนตรงนู้นน่ะรัก นู่นไง
ไม่ตกหรอกพี่
เฮ้ยตก
จะตกผมว่ามันต้องมีไอฝนแล้วแหละ
ตรงนู้นนะตกแล้วนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าฝนมาแล้วนะตรงนู้นฝนมาแล้วนะ เฮ้ยฝนตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเอากันยังไงครับเพื่อนๆ
รอบต่อไป
ครับเพื่อนๆอ่าต้องบอกว่าอ่านั่นนะ ฝน มาแล้วนะครับต้องบอกว่าฝนกำลังมานะ ต้องบอกว่า <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คือเราก็คือก็คงจะกลับแล้วแหละเพราะว่าฝนมันมานะแต่ว่าปลาที่ได้หนึ่งตัวนะ ก็ต้องปล่อยแล้วแหละ คือเราจะไม่กินเขานะเราก็ต้องปล่อยนะ <laughs> ใช่ไหมเนาะรัก
เราต้องปล่อย
ปล่อย
เพราะภารกิจเรามันส่วนพายุมันขั้นก่อน
ใช่ใช่ต้องบอกว่าพายุมานะอันนี้คือปล่อยปลาแล้วนะเพื่อนๆไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วครับผมไปละเพื่อนๆนะฮะฝนมันมานะเพื่อนๆต้องบอกว่าอ่าตรงนู้นน่ะมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ไอ้ก้อนนี้นะ มันมาแล้วครับหลังเขานี่แหละยังไงก็โดนเต็มๆแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะผมมันก็อยู่ใจกลางของก้อนเมฆตรงนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะกลับไม่ทัน
ใช่
ตอนรถเราขึ้นขึ้นเขาด้วย
อืม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนะเพราะว่าปล่อยปลาแล้วนะคือบอกว่าฝนมันจะตกนะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรครับไปรักฝากมีอะไรบอกเพื่อนๆไหม
ฝาก ถ้าใครอยากสนุกมาได้ครับ
นะ
บรรยากาศดีมาก
นะเอาเอาเอาไว้เขาหลังนะ
เอาไว้คราวหลังครับ รอบนี้เรา
ใช่
มาสายไปหน่อย
ใช่ต้องบอกว่าคือต้องบอกยกเลิกภารกิจนะต้องบอกว่าก้อนเมฆกันมาแล้วยังไงก็ตกแน่นอนเนาะ ครับก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากช่อง Only Thailand ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมบายเดี๋ยวเจอกัน
คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เราต้องมาแก้ตัวครับ
ครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเจอกันบายไปแล้วครับฝนมาละ ครับเพื่อนๆต้องบอกว่าฝนตกแล้วนะ ตรงเขาอะตกแล้วฮะ ตกแล้วนะเพื่อนๆผมก็ เดินกลับก่อนนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเจอกัน ต้องบอกว่าฝนมาแล้วต้องหลบฝนละ ต้องบอกว่าอ่า คือ <laughs> ยกเลิกภารกิจนะ ต้องบอกว่าฝนตกแล้วลมแรงมากเลยนะ คือลมแรงจริงๆครับต้องบอกว่าลมแรงจริงๆดูเลยครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่าต้องบอกว่าลมแรงดูจากคลื่นน้ำนะ ต้องบอกว่าแรงมากเลย ตรงนู้นก็ตกแล้วนะ ตกเป็นทิวเลยแล้วครับผมเพื่อนๆเอ่อประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อะไร อ๋อครับผมไปเดี๋ยวเจอกันไม่มีอะไรครับก็ฝากช่อง Only Thailand ด้วยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ฝนตกแล้วครับผมไปเดี๋ยวเจอกัน